โดยโครงการทหารพันธุ์ดีตั้งจุดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของโครงการทหารพันธุ์ดีตามพระราชกระแสรับสั่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้โครงการทหารพันธุ์ดีและชาวบ้านรอบค่ายปลูกผักและเลี้ยงปลาขายผักให้กับประชาชนในราคาถูกประกอบด้วยชะอมผักบุ้งจีนผักกาดฟักเขียวฟักแฟงถั่วฝักยาวพริกมะเขือเจ้าพระยามะระขี้นกไข่ไก่เห็ดนางฟ้าเป็นต้นทำให้พี่น้องประชาชนรอบค่ายได้รับประทานผักสดที่ปลอดสารพิษและเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 บริเวณชุมชนบ้านหนองกุงขี้ควงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นทั้งนี้พี่น้องประชาชนให้ความสนใจและขอบคุณที่นำผักปลอดสารพิษมาจำหน่ายถึงในชุมชนในราคาย่อมเยาช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้เป็นอย่างดีจึงทำให้ขายหมดภายในเพียง 30 นาทีค่ะ